สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปด เมื่อเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออก สามสี่ เลขล่างวัด หนึ่งเก้าเนาะพี่น้อง เลขมีที่มาเข้ามา เข้ามาหางวดติดติดงวดที่หกหลุดพี่น้องว่ามันขี่เข่าต่อเนื่องเป็นงวดที่หกที่เจ็ดบ่แมนพี่น้องหลุดเลย เข้ามาหางวดติดติดหลุดเลยพี่น้อง ตอนนั้นก็เดินยาวอยู่ในเนาะหางวดนี่ก็ มาหลุดบ่มีจักตัวพี่น้องหากับหกแม่ แต่ว่าจับคู่ก็มีแต่ หกเก้าห้าเก้า เลขออกหนึ่งเก้าแล้วจังสัน พี่สี่สาม สามกับสี่บัดอยู่พี่ สี่บัดมาอยู่หลักร้อยพี่น้องพี่น้องพี่ สี่กับสาม เอฟซียังไงกับบ่ตัดบ่ซ้อยอยู่แล้วเพราะว่าแตะเลขสองตัวมันก็เก้าคู่เนาะพี่น้อง สี่ห้าห้าสี่ก็มีเลขบัดออกสามสี่ พี่สามกับสี่ พี่สี่ สาม เลขหลายตัวจังใดพี่น้องเฮากับบ่ซ้อยอยู่แล้ว เก้าคู่เก้าหาง เอาเอาไหมพี่น้องถือว่าพวกเขาละ เขามาหางวดหลังมักหลุด เอามาเบิ่งกัน วิ่งบนล่าง สามกับเก้า เน้นสาม สามกับเก้าเน้นสาม จับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด คือเก่าพี่น้องเก่าคู่คือเก่า ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว แปด สาม เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ส่วนตัวเน้นให้พี่น้องเด้อ เน้นที่ สามเจ็ด เก้าเจ็ดงวดนี้เน้นให้ทั้ง เน้นให้ทั้งติด สามติดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งลูด สามกับเก้าเน้นที่สามรองเก้า สามหนึ่ง สามสองสามห้า สามหกสามเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด เลขสามตัวแปดสามเจ็ด สองเก้าเจ็ดเพื่อนเน้น สามเจ็ด เก้าเจ็ดเน้นทั้งติดเก้าติดสามนะพี่น้อง เบิ่งเลขหลักสามเพิ่นขามสามสี่เพราะว่ามันออกสามสี่ไปเนาะพี่น้อง เอา พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมเอาคอยพี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม